ก็สวัสดีสู้เจ้าดีสบายดีพี่น้องที่ฮักตั้งหลายวันนี้เฮาก็มาเจอกันแถมเนาะเหมือนเดิมได้หันหน้าแต่ได้ยินเสียงก็ดีเนาะวันนี้พี่อ้ำมีจันหอม
อืม เจ้าสู้เจ้าดีเจ้า
แล้วก็พี่อ้ำมีแถมคนนึงจื่อซิลิคัม
ชื่อสาวดี
ซิลิคัมนี่ลูกออกจากเมืองเมืองไหนเหรอ
ข้อยออกจากอเมริกาแต่ว่าไปอ่อนข้อยอยู่ที่สิบสองปานา
อืม
ก็อั่นพี่น้องตั้งหลายสุเจ้าดี
เฮียนกำลือที่สิบสองปันนาเนาะ
เออแม่นแม่น
อยู่หลายปีอยู่กะ
อยู่เก้าปีค่ะ
อื
โอ้
ม
ค่ะนี่เป็นกำไทยแล้วเนาะ
<laughs> บัดเดียวข้อยมาอยู่ที่ประเทศไทยเมืองไทยก็เห็นกำไทยด้วย
เอาพ่อแม่พี่น้องก็ฟังกันเด้อ หลายๆกำก็ม่วนดีพี่น้องก็หันอยู่เนาะว่าพระเจ้าของเฮาเป็นพระเจ้าเดียวแล้วก็เป็นพระเจ้าของภาษา
อืม
อืม
กูภาษามั่นใจว่าเป็นกับพระเจ้าของกะลาเป็นพระเจ้าของคนหอคนจีนคนไทยแต่ว่ากูเผ่ากูภาษาก็เป็นพระเจ้าตนนี้ตนเดียว
อืม อืม อื
อืม
เนาะก็
ม
เฮ็ดหื้อเฮาฮู้ว่าพระเจ้าของเฮา ใหญ่
อื
เนาะอีห้องหาไว้วอนหาพระเจ้าก็เอากำปากไผกำปากมันเน้อ
ม แมนโด
อืม
แมนโด
เอาวันนี้จันหอมมามีเรื่องราวให้ฟัง
แมนโดปีอ้ำเป็นกำสมเทียบเพียกตามเนาะขององค์เจ้าเยซู เลิงไต้ก่อมาขอเขาจี้เขามูนเขานมปัง
ปาดต่อสามภาษา
โอ้ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบสาม
เจ้า
เจ้าว่าไว้ว่า องค์เจ้าเยซูอู่กับหมู่เขาว่า ไผในหมู่ปวกต้านลุกขึ้นไปหาเสี่ยวตีบ้านในเวลาเตียงคืน เสี่ยวเฮ้ยขอยืมเขานมปังเขาจีสักสามก่อนล่อ มีเปิ้นเฮากุ้นหนึ่งกะหาเตียวต่างมาเถิงเฮาบ่มีสังอีหือเขากิน แล้วเสี่ยวที่อยู่ตั้งในบ้านก็อู่ว่า โอ้มถามาหบโกนเฮาต่อประตูบ้านเฮาก็ฮับแล้ว ตึงลูกตึงแม่เฮาก็กำลังอีลับแล้ว เฮาลุกขึ้นไปหยิบข้าวนมปังข้าวจีหือเซียวมได้ องค์เจ้าเยซูอู่ว่าเฮาบอกต่านตังหลายว่า ถึงว่าเป็นเสี่ยวกันเขาก็บ่ลุกเอามาหือ แต่กุนนั่นคอแล้วคอแฮมคอติ๊กติ๊ก เสี่ยวกุนนั่นก็ลุกขึ้นมาหยิบเอาข้าวนมปังข้าวจีหือตามที่เขาต้องการ องค์เจ้าเยซูก็อู่ว่า เฮาขอบอกต่านตังหลายว่า ขอหล่อแล้วก็อีใด เสาะหาหล่อแล้วก็อีปะ ห้องตีประตูหล่อแล้วก็อีเปิดหือ ย้อนว่ากูคนตีคอก็อีใด กูคนตีเสาะก็อีปะกูคนตีห้องตีปากประตูก็อีเปิดหือเขา มีไผในหมู่ตานตีเป็นปอ ถ้าลูกมาขอปลาอีเอางูมีปิดหือกะ ถ้าลูกขอไข่อีเอาแมงป่องหือกะ ย้อนว่าต้านตังหลายตี้เป็นคนบาป ก็ยังหูจักเอาของดีๆหื้อลูก แล้วนักเหลือนั้นกะ ปอตี้อยู่บนสวรรค์อีบักหื้อพระวิญญาณบริสุทธิ์กับกุนตี้ขอกับเปิ้นกะ
โอ้ถ้าเป็นปีอ้ำก็บ่ไข่ลูกนะ <laughs> รับอยู่ เป็นคนที่มักรับ
อืม
สิเลยข้ามลูกเหรอ
ลูกก็
<laughs>
จะทำลูกอ่ะ
อยากอยู่พี่อ้ำเอ้ย
ถ้าสุดท้ายแล้ว ถ้าเขาบ่ยอมกันเนาะตึ้ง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 เนาะ
อืม อืม
ก็อีลูกย้อนว่ารำคาญกายมันนั่นเนาะคือมันจบๆไปเท
แม่นเนาะ อืม
แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ามันใจกายมันใจรำคาญเฮาเนาะอ่ะ
แม่นว่ะ
เฮามาต้องแอบกันในเรื่องนี้พระเจ้าของเฮาเป็นพระเจ้าจะไหนพี่อ้ำก็หันว่าพระเจ้าเยซูนี่เป็นพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าเยซูบอกว่าคือขอ
อืม
แล้วก็อีได้
อืม
คือโลหะ
อืม
แล้วก็อี
อีปะ
อีปบเนาะแล้วก็คือเคาะประตูประตูก็อีเปิดคือ
อืม
พระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าผู้ที่บอกคือเฮาเฮ็ดจะนั้นแปลว่าสังแปลว่าถ้าเฮาขอพระเจ้าพระเจ้าก็อีหือเฮาถ้าเฮาโลหะพระเจ้าเฮาก็อีเจอพระเจ้าแน่นอนแล้วก็ถ้า
อืม อืม
ถ้าเฮาเคาะเคาะเคาะติดประตูประตูตีอับอยู่นั่นก็อีเปิดหือเฮาแปลว่าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานพระเจ้าอยากคือเฮาโลหะพระเจ้าพระเจ้าอยากคือเฮาเจอพระเจ้าพระเจ้าอยากคือเฮาเข้ามาในเฮือนในบ้านของพระเจ้าเนาะพระเจ้าเยซูก็บอกคือเฮาทุกคนจะหนีเน้อพี่น้องเน้อ
อืม อืม อืมอืม แม่นโดปีอ้ำจันหอมนี่หันว่าพระเจ้าเยซูก็ว่าพระเจ้านี่เป็นพระเจ้าตีมีความหักหลาย เหมือนกับป่อหักลูกตีองค์เจ้าเยซูได้สมเทียบเพียกตามหื้อเฮาได้เข้าใจเนาะอันที่ว่าสู่เขาเนาะเป็นป่อบาปเนาะยังหูจักหักลูกของตนเนาะแล้วป่อที่บนสวรรค์ก็คือพระเจ้าเนาะอีหักเฮานักหลายเหลือ แน่ๆแต่แต่ละอีแน่
อืมเนาะ
อืม
ขนาดคนบาปยังฮู้จักเอาของดีหื้อลูกตัวเดียวแล้วตัวเก่าเนาะ
อืม
อืม
พระเจ้าที่มีผิดมีบาปเปิ้นก็เอาสิ่งที่ดีหื้อเฮาเนาะ
แม่น แม่นละแม่นละ
ย้อนเฮาฮู้ว่าพระเจ้าของเฮาดี
อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าพระเจ้าดีก็อันที่บ่ดีก็ออกมาจากพระเจ้ามันได้
มันได้ละ
อืมถ้าออกมาจากพระเจ้าก็แปลว่าพระเจ้ามันดีนะ
อืม อืม
ถ้าเฮาจื้อเฮาจำวันที่พระเจ้าสร้างโลกเนาะ
อืมอืม
กี่วันน่ะหกวันเนาะแต่ละวันพระเจ้าบอกดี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 เนาะสิ่งที่ดีก็ออกมามาจากพระเจ้าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าดีเหมือนในเรื่องนี้
อืม อืม แม่นละ
และพระเจ้าฮู้ว่า สิ่งที่ดีและเป็นดีที่สุดเป็นเป็นที่สัง
อืม
อืม
เป็นความวิญญาณพระเจ้า
อืมอืมอืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็เขาก็ เขาหาพระเจ้าเขาเกิดว่าเขาเอาดีสังแต่ว่าพระเจ้าฮู้ฮู้ว่าเขาเอาดีสัง หนักหรือเป็นเป็นพระเจ้าเป็นพระวิญญาณก็เฮาก็ขอพระเจ้าพระบิดาเจ้าปออยู่เหนือฟ้า นี้ก็พระเจ้าก็จะบานหือพระวิญญาณพระเจ้าบานหือเฮา
อืม
ใช่แล้วอันนี้ไปอำหันพระเจ้าสามพระภาคเนาะ
อืมอืมอืม
พระเจ้าปอ
อืม
แล้วก็พระเจ้าลูกก็คือพระเจ้าเยซูเป็นผู้วาอยู่นี่เนาะเดี๋ยว
อืม
อืมอืมอืม
นี้เนาะ แล้วก็พระเจ้าเยซูก็บอกว่าคือขอพระวิญญาณเนาะพระเจ้าอีปันฮือพระเจ้าเยซูบอกว่าพระวิญญาณนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เฮาที่เป็นลูกของพระเจ้าต้องมีเป็นผู้ช่วยในชีวิตของเฮา
อืมอืม อืม แม่น
เนาะเป็นผู้นำลูกของพระเจ้าบ่มีวิญญาณเก่าแล้วเนาะเฮามีวิญญาณใหม่ก็คือวิญญาณ
อืม
อืม
บริสุทธิ์ของพระเจ้าเนาะเฮาขอ
แม่นโล
ใช่แล้ว
เป็นผู้นำเป็นผู้อยู่แอปเฮาเป็นผู้สอนเป็นผู้บอกเป็นผู้เตือนผิดเน้อ
อืม อืม
ใจเฮานี่นะที่เฮาโหมันฮ้อนๆหนาวๆเวลาเฮากำลังอีเฮ็ดซังนี่นะ
เออ อืม อืม
อันนั้นล่ะพระวิญญาณบอกเน้อ
เลยอืมอืมอืมแม่นโล
ใช่แล้ว
พระเจ้าเยซูบอกว่ามันถ้าหยุดขอมันถ้าเศร้าที่จะขอพระเจ้าถ้ายังบ่ได้เตอ
อืม
มันได้มันสังพระวิญญาณเนาะ
อืม
อืม
ถามได้รถเก๋งเติมถ้าเศร้า ถามได้บานเติมถ้าเศร้ามันใจเนาะ
อืม
อันนั้นใจสิ่งสำคัญต่อกับพระวิญญาณที่พระเจ้าเยซูบอก
อืม
ถ้าเฮาคิดว่าเฮายังบ่ได้แต่แต่แต่แล้วเฮาก็ได้แล้วนะ
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ที่พระวิญญาณยังบ่ได้มาอยู่ในโลกนี้เตอเนาะแต่พระเจ้าเยซูก็ขอคือบอกคือหมู่สาวกหมู่คนตั้งหลายคือขอคือมีคือพระวิญญาณอยู่แอปเขา
อืม อืม อืม
เนาะแต่ว่าอันเดียวนี้เฮากูคน
มีแล้วเนาะ
มีพระวิญญาณแล้วเนาะ
แม่นโล
ย้อนว่าพระเจ้าเยซูได้ขึ้นไปแล้วก็ได้หื้อพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาแล้วเนาะ
แม่นละแม่นละ
หื้อเฮาขอหื้อพระวิญญาณเต็มล้นในเฮาเนาะ
อืม
หื้อพระวิญญาณหื้อเฮาหันว่าหื้อเฮาเฮ็ดแนวใดบ่เฮ็ดแนวไหนเนาะ
อืมอืม
อืมใช่แล้ว
เนาะปีอ้ำเนาะแล้วกุนในเรื่องนี้ลูกุนในเรื่องนี้นี่เฮาหันเป็นจะฮื้อพองปีสิริคำเจ้า
คนเฮาอะ
คนคน
แม่นกุนน่ะ
ข้อยหันว่าคนเฮาก็ใกล้ใด เฮาอัน ต้องหา ผู้ช่วย
อืม
อืม
อืมเฮาก็ไปหาผู้ช่วยก็ อย่าท่าเสา
อืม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 อย่าท่าเศร้าท่าเศร้าที่จะโละหาคนจ่วยผู้ช่วยเนาะ
อืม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  อืมอืมอืม
โอ้ใจแล้วนี่สิริคำว่านี่ก็พี่อ้ำก็หันนี่ว่า ฮือเฮาฮู้โตว่าเฮาต้องมีผู้ช่วยในชีวิตของเฮาหลายคนบ่ฮู้โตว่าตัวเองต้องมีผู้ช่วย
อืม อืม
คิดว่าตัวเดียวช่วยตัวเดียวได้เนาะ
อื
อืม
เฮ็ดได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
มอืม อืมอืม
อืม
ฮือเฮาฮู้ว่าเฮาช่วยตัวเดียวมันได้เฮาต้องขอฮือมีผู้ช่วยก็คือพระเจ้าพระวิญญาณของเฮาน่ะเนาะเนาะ
อืม อืมอืมโอ้ปีอ้ำเอ้ยจันหอมมีเรื่องอีถามปีอ้ำสักเรื่องนึง
พี่อ้ำอีตอบได้อ่ะ
ได้แน่นอนล่ะจันว่า
ว่ามาดอก
ปีอ้ำเคยขอสังกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าหือพ่องก็
หลายอยู่นะจันหอม
เออแล้วปีอ้ำคือจะฮื้อเป็นสังพระเจ้าหือ
ตอนแรกๆก็คิดว่าเอ๊ะพระเจ้าได้ทำฮักกา ก็เลยมาเอาหือ
อืม
เนาะพระเจ้านี่บ่มีกา
อืม
อืมก็เลยมาหือปันหือ
แม่นโด
พระเจ้านี่ฮักคนนั้นเลือกเฮากะเฮาเฮ็ดบ่ดีกะเฮาเฮ็ดบาปกะพระเจ้าปันหือก็มีอยู่นะจันหอม
แม่นโด ก็หลายคนที่เคยเป็นเหมือนพี่อ้ำละเนาะแต่แต่แต่แล้วนี่พระเจ้าฮู้ว่าอันไหนจำเป็นก็ว่าสำคัญในชีวิตของเฮาเนาะ ถ้าว่ายกตัวอย่างให้เฮาเข้าใจง่ายๆ สมมุติเฮามีลูกลูกบ่าวอีเนาะอายุได้แปดปีเออมันว่าป้อเฮ้ยป้อเฮ้ยขอรถเครื่องสักกันล้อไอ้เนาะอีเอาไปขับแอวกับหมู่เพิ่นแต่ก่อพุ่นเน่เป็นปีอ้ำปีอ้ำอีหือก็ลูกอายุแปดขวบนี่
พี่อ้ำก็หือแหละพี่อ้ำฮู้ว่ามันยังมีสติที่จะขับได้กะก็ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมามันก็เฮ็ดซังได้นี่
อืมมันก็อีรับผิดชอบ
บ่เหมาะสมกับมัน
อืมเหมาะสมเนาะเป็นจะนั่นล่ะเป็นจะนั่นล่ะเนาะพี่สิริคำเนาะพี่อ้ำเนาะพระเจ้าก็ฮู้ละว่าสิ่งไหนจำเป็นสำคัญแล้วก็ว่าถ้าเฮาได้ไปแล้วนี่จะเป็นจึงฮื้อพระเจ้าก็ฮู้ละเนาะฉะนั้นเฮาก็บ่ถ้ากึดเน้อว่าพระเจ้าฮักเป็นสังพระเจ้าฟังกำอธิษฐานขอของเฮาเนาะย้อนว่าพระเจ้ามีเวลาของพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ฮู้ว่าอันไหนสำคัญกับเฮาเนาะ
อืม
ใจละ
อ่ากุนเฮาหันแฮมกอกุนในเรื่องนี้เป็นจะฮื้อเจ้า
ก็คนเฮาต้องฮู้ว่าไหว้วานอธิษฐานก็เป็นการหนักเพราะว่ามีกับพระเจ้าจังเปลี่ยน เปลี่ยนใจของคนเฮาก็ ซึ่งว่าเฮาไหว้วานอธิษฐานก็พระเจ้าก็ดีเหตุการณ์ดีเหตุเวกในใจของคนเฮาก็เฮาต้องอย่าท่าเสาย้อนเพราะว่าเฮาต้อง อุบกับพระเจ้าต้อง ฮู้จักพระเจ้าหลายละเก่า ก็พระเจ้าก็ดีเหตุการณ์ในใจคนเฮา
อืม
ใจละ เฮ็ดให้เฮากึดถึง ญาติพี่น้องเฮาผัวเฮาเมียเฮาพ่อเฮาแม่เฮาเนาะคนในในบ้านในเฮือนเฮาเนาะ เฮาก็อธิษฐานเฮาก็แบ่งปันให้มันหลายปี แต่ก็มันก็ยังบ่เป็นจิตเป็นใจเตื้อก็เฮาก็มาท่าเศร้า
แม่นน่ะแม่นน่ะพี่อ้ำเอ้ย
หน้าที่ของเฮาก็เฮ็ดไปแล้วก็เมื่อฮอดเวลาของพระเจ้าก็พระเจ้าก็มีเวลาของพระเจ้าในชีวิตของเขาหมู่นั้น
แม่นเนาะแม่นเนาะ แม่นละอ่ามาเดี๋ยวนี้เฮาเรามาพอเนาะในเรื่องนี้นี่เฮาหันการงานของผีมารซาตานเป็นจะฮื้อไว้อันนี้นี่เห็นแต่แต่ละก็คือผีมารซาตานนี่มันอีมาใส่กำกึดให้เฮาเศร้าอธิษฐาน บ่ขอกับพระเจ้าละย้อนว่าพระเจ้าหือพระเจ้าฟังหือเฮากึดจะนั่นอีแน่
อ๋อมาถาเศร้าแฮงมาถาท้อแท้อ่อนใจในการอธิษฐาน
แม่น
แต่ว่าซาตานมันอีเฮ็ดให้เฮาอ่อน
อืมอ่อนแห้ง
อ่อนแห้งอ่อนใจ
เฮาเศร้าเฮียมันถ้าขอแล้วมันถ้ากึดแล้วว่าพระเจ้าอีหืออีแน่ มันอีเฮาหือเฮากึดจะนั้น
อืม
อืม
พี่ซาตานใครหือเฮาลืมพระเจ้าเป็นปอดีละเปิ้นปอดีที่สุด ดูแลเฮา
อืมอืม
ผีซาตานใครจุเฮาก็ว่าพระเจ้าเบาดูแลเฮา
อืมอืม
แต่ว่าพระเจ้าก็ ฟังอยู่พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าดีละเปิ้นก็ฮู้ว่าเฮาต้องมีมีที่สังก็วิญญาณพระเจ้าก็เป็นดีละเปิ้นก็ที่ช่วยเฮา
แม่นโอแม่นโอ จันกึดถึงกำที่ปีอ้ำได้อู้มกี่ว่าถ้าเฮาได้แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าเยซูให้กับกุนในครอบครัวของเฮาอีเนาะมันถ้าเศร้าอีเนาะ
อืม
ซ้ำเตอก็อีมีกำกึดอยู่ว่าโอ้อู่ไปเขาก็บ่ฟังล่ะอู่ไปวันนี้มันก็ด่าเฮา วันผูมันก็อีด่าเฮาแฮมเฮาก็เศร้าละล้อมถ้าเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้มันฟังแล้วนี่
อืม
พี่น้องหูไว้เน้อว่ามันเป็นการงานของผีมารซาตานมาใส่ในกำกึดหือเฮานะ หือเฮายึดเอากรรมของพระเจ้าเยซูไว้ว่าหือเฮาขอแล้วก็อีใด หือเฮาเสาะหาแล้วก็อีปะหือเฮาเคาะแล้วก็อีเปิดหืออันนี้หือพี่น้องนี่จำไว้กำไว้แน่นๆเน้อพี่น้องเน้อ
ใช่โอ้พระเจ้าเยซูบอกไว้เนาะ
แม่นเจ้า
เป็นกรรมของพระเจ้าเยซูนี่เนาะมันจะเป็นกรรมของไผ
แม่นละแม่นละ
ถ้าพระเจ้าเยซูบอกว่าเจ้านั้นมันก็เป็นเจ้านั้น
แน่นอนเนาะ
มันบ่เป็นแถมอย่างละ
อืมอืม
พระเจ้าของเฮาก็เป็นพระเจ้าที่ดีเนาะปันสิ่งที่ดี
อืม
ย้อนว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า ที่บริสุทธิ์หมดใส
อืม
พี่อ้ำมักชอบเรื่องของพระเจ้าอันนี้เนาะ
อืม
อืม
นึกถึงว่าถ้าพี่อ้ำไปเคาะประตูที่เฮือนเปื่อนเนาะ
อืม
ตอนเมื่อคืนก็บ่ใครไปนะก็เกรงใจอยู่
อืม
บางเตื้อหลายอย่างในชีวิตของเฮาที่เฮาจำเป็นก็ว่าต้องการก็ว่าสั่งเฮาก็บ่กล้า บางคนก็เป็นคนขี้เกรงใจกะ
อืม
เอ่อมันนั่นก็บ่ขอพระเจ้าละพระเจ้าฮู้อยู่
อืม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 
แต่พระเจ้าก็ใครฮือเฮาว่าออกมาแล้วก็ขอออกมาแล้วก็โละแสดงตัวออกมาเนาะไปเคาะประตูเลยบางเตื้อเฮาเป็นคนที่ขี้อายบ่กล้าขอพระเจ้า
อืม
พระเจ้าขอฮือตัวคอยเป็นคนที่ได้เฮ็ดเวียกของพระเจ้ากาเป็นคนที่ปากเรื่องของพระเจ้าเก่งกาก็ว่าซั่นก็
อืม
โละหาฮือเจอเนาะ
แม่นโอ
ก็พระเจ้าอีปันฮือเฮา
แม่นล่ะพี่อ้ำสำหรับพระเจ้านี่บ่มีเวลาละเนาะเมื่อวันเมื่อคืนเนาะพระเจ้าได้ตลอดละเนาะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
ถ้าเกรงใจพระเจ้าอ่ะ
แม่นโอ
อืม ใช่แล้ว
เนาะ ถ้าพระเจ้าฮู้จุสิ่งจุอย่างก็เฮาก็มีสังตีอีเสืองอีสอนพระเจ้าละนี่
แม่นล่ะ
เหมือนอย่างกับพ่อแม่ฮู้จักลูกเนาะ
อืมอืม
เบิ่งแต่พ่อแม่ก็ใครฮือลูกอู่ออกมา
แม่นเนาะ
ว่าออกมา
อืม
ถ้ามันอู่ออกมาว่าออกมาก็เอาเลย
อืม
อืม
ก็จะสุสุเยี่ยม
อืม
ดีใจเนาะ
ใจละใจละ ก็วันนี้ก็ตอนนี้ก่อนถ้าพี่น้องคนไหนมีสั่งเพิ่มเติมแถมมาก็ส่งข้อความมาได้โทรหาเฮาก็ได้
อืม
เนาะเบอร์ก็มีแล้ว
อ๋อบอกไปแถมเตอหนึ่งพี่อ้ำเฮ้ย
ศูนย์แปดแป แปด สี่ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม ก็วันนี้ก็ขอบอกขอบใจสิริคำแล้วก็จันหอม
เออยินดีเน้อ
เจ้ายินดีหลาย
มื้อหน้าวันอื่นเฮาก็มาแถมเนาะวันนี้ก็เท่า
เจ้า
อืมยินดี
นี้ก่อน
เจ้าสู้เจ้าดีเจ้าปีปี
อืม ภาษาปอนปอนเด้อ
เจ้าพระเจ้าปันป้อน